จากกิติศักดิ์นันทศิริรัตน์ พี่น้องครับ คนเรา ต้องมีความหวัง ถูกต้องไหมครับ เราต้องคาดหวัง และปรารถนา ในสิ่งที่เรา อยากจะได้ ไม่มีใครแล้วครับที่ในชีวิตนี้ที่จะไม่มีความหวัง แต่ความหวังของเราบางครั้งนะครับ มันก็ไม่ได้เป็น ไม่เป็นในแบบที่เราต้องการหรือเราที่เราคิดไว้ แล้วมันก็ทำให้เรานั้นเจ็บปวด ทำให้เรา ทำให้เราเกิดสิ่งที่พลาดที่สิ่งดีเกิดขึ้นจาก ในชีวิตของเราไป วันนี้ พระคำที่เราจะมาพูดคุยกันก็คืออยู่ใน บทเพลงคร่ำครวญนะครับบทเพลงคร่ำครวญ บทที่สามข้อที่ยี่สิบเอ็ด ข้าพเจ้าหวนคิดขึ้นได้มาคิดขึ้นมาได้ข้าพเจ้ามีความหวังคิดเมื่อได้คิดว่า ความรักมั่นคงของพระเจ้าไม่หยุดยั้งพระเมตตาของพระเจ้าไม่มีสิ้นสุด เป็นของใหม่อยู่ทุกเวลาเช้าความเที่ยงตรงของพระองค์ใหญ่ยิ่งนัก จิตใจของข้าพเจ้าว่าพระเจ้าทรงเป็นส่วนของข้าพเจ้าเหตุฉะนี้ข้าพเจ้าจะหวังในพระองค์ แล้วก็เยเรมีบทที่สิบเจ็ดข้อที่เจ็ดบอกว่าคนที่วางใจในพระเจ้าย่อมได้รับพระพร คือผู้ที่ความวางใจของเขาอยู่ในพระเจ้าเห็นไหมครับเราหวังแล้วเราต้องวางใจ เราทุกคนต้องมีความหวัง ไม่ว่าจะอยู่ในภาวะใดสุขทุกข์ เจ็บป่วยนะครับหรือต้องอยู่ใน สถานการณ์ในขณะนี้ก็ตาม เราต้องมีความหวัง ความหวัง คือสิ่งที่เราปรารถนาจะได้รับ ทำให้ชีวิตเรานั้นเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นมีสิ่งเดียวนั้นคือ ต้องหวังและวางใจในพระเจ้าเอเมนไหมครับวิธีที่เราจะมาบอกกล่าวกันในวันนี้ที่ผมอยากจะบอกพี่น้องคือวิธีที่ส่งเสริม ให้เรามีความหวังมากขึ้นก็คือ ต้องมีความรู้สึกภายในที่ดี มีความรู้สึกภายในที่ดีเกิดขึ้นกับเรา นะครับ คือการมีเป้าหมายในชีวิตที่ดี ในปัจจุบันก็ดีในอนาคตก็ดีก็ดีอย่าไปนึกถึงอดีต เราต้องมีความมุ่งมั่น มีความกล้าหาญ เช้ามามีความคิด พูดกับตัวเอง พูดกับตัวเองคิดแล้วก็พูดกับตัวเองไปในทางที่บวก อย่าพูดในทางที่ลบเอเมนไหมครับ เราจะดำเนินชีวิตในวันนี้พูดในทางบวกตั้งความตั้งความหวังไว้ อยู่ในพื้นฐานของความเป็นจริงอยู่ในพื้นฐานของพระวจนะของพระเจ้า การยอมรับ ความหวังที่เกิดขึ้นอนาคตมันอาจจะเป็นไปได้ หรือ เป็นไปไม่ได้ก็ได้ เราต้องรู้จักกับ การเผชิญ หน้ากับสถานการณ์ในปัจจุบันให้ได้เอเมนไหมครับ ข้อต่อไปคือเราต้องมีความพร้อมในทางคาดหวังไปในทางที่บวกนะครับ โดยการสร้างความเชื่อมั่นในตนเองว่าเราทำไปแล้วนั้น ของตนเองนั้นแล้วเราจะต้องพยายามทำไปอย่างให้ถึงที่สุด ทำให้สำเร็จให้ได้ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเป็นการรับใช้การทำงานอะไรก็แล้วแต่ เราต้องรู้ว่าชีวิตของเรานั้น มีคุณค่า ต้องมองชีวิตของเรามีคุณค่าอย่ามองชีวิตแบบด้อยค่าเรามีชีวิตคุณค่าเพราะว่าให้สมกับที่พระเจ้าสร้างเรามาให้เหมือนกับพระองค์เอเมนไหมครับ การปฏิบัติตามเชื่อฟังตามพระวจนะของพระเจ้า และที่สำคัญคือเราต้องแสวงหาความช่วยเหลือที่มาจากพระเจ้า แสวงหาความ ช่วยเหลือ ที่มาจากพระเจ้าโดยการอธิษฐานวิงวอนโดยการอธิษฐาน พึ่งพานะครับ แล้วก็ชื่นชมยินดีขอบพระคุณพระเจ้าในทุกกรณีเอเมนไหมครับ มีความสัมพันธ์ ช่วยเหลือ รักผู้อื่นเหมือนกับรักตนเองอย่าเห็นแก่ตัวยิ่งในเวลานี้ไม่ใช่เวลาที่เราจะต้องเห็นแก่ตัวเราจงรักเพื่อนบ้านมีส่วนร่วมมีการแบ่งปันมีการให้ กับเพื่อนบ้านนะครับกับพี่น้อง มีการหนุนใจ อธิษฐานเผื่อเมื่อเขา กำลังประสบประสบความทุกข์ยากลำบาก รับฟังเขาด้วยใจที่ รู้สึกดีนะครับรู้สึกสัมผัสถึงความรู้สึกกับเขามีส่วนร่วมในความรู้สึกกับเขาอย่างนั้นยินดีที่จะรับฟังไม่ใช่ว่าเขามาพูดอะไรหน่อยก็ไม่ฟังฉันไม่ฟังฉันไม่รับรู้ไม่ได้เราต้องฟังแล้วก็หนุนใจเขานะครับ ให้กำลังใจเขาสร้างความหวัง และความเชื่อมั่นกับเขาในทางบวก อย่าอย่าเชื่อมั่นกับเขาในทางลบนะครับเพราะว่าความหวังจะทำให้มีพลังแล้วมีแรง กำลังใจที่จะทำในสิ่งใดๆให้สำเร็จได้เอเมนไหมครับ ความหวังเป็นสิ่งที่มนุษย์ต้องการนะครับความหวังเป็นสิ่งมนุษย์ต้องการเท่าที่ชีวิตนั้น ยังมีอยู่ จงจำไว้ว่าสิ่งที่ใดมีความหวังที่นั่น มีชีวิต เอเมนไหมครับ ไม่มีชีวิตคือหมดความหวัง เราต้องเรียนรู้แล้วมองดูพระพร ที่อยู่รอบตัวเรา ที่พระพระองค์ให้กับเรานั้น ความหวังแห่งพระพรที่อยู่กับเราจริงๆก็คือ ความหวังแห่งองค์พระเยซูคริสต์เจ้า คือพระเยซูคริสต์ที่อยู่กับเรานี่แหละครับ พระองค์ ไม่ได้เป็นคนแปลกหน้ากับเราเลย พระองค์เป็นผู้ที่ ใกล้ชิดกับเรา เป็นผู้ที่รักเรานะครับ เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้า เมื่อเราเชื่อพระเยซู พระเยซูเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของเรา เอเมนนะครับ เราต้องยึดความหวังของเราไว้ให้แน่นกับพระองค์ ยึดความหวังของเราไว้ให้มั่นคงกับพระองค์ เอเมนไหมครับ จิตวิญญาณของเรา ต้องเข้มแข็ง ยึดความหวังของของเราไว้กับพระองค์ อย่าให้ความคิดของเรา เปลี่ยนแปลงไป เพราะพระองค์จะเปลี่ยนแปลงเราทางความคิดโดยผ่านความรักของพระองค์ เอเมนนะครับ พี่น้องครับ ความเชื่อของเรา จะได้รับการพัฒนาเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นมากขึ้นอยู่ตลอดเวลา นะครับ เรามีความหวังกับพระเจ้า ความหวังของพระองค์ ที่เรามีอยู่กับพระองค์นั้นพร้อมที่จะช่วยเราอยู่เสมอ เอเมนไหมครับ เราต้องหวัง หวังใจอยู่ในพระองค์ วางใจอยู่ในพระองค์ พระองค์พร้อมที่จะช่วยเราอยู่เสมอ นะครับ พระองค์มองดูสถานการณ์เรา ที่เราอยู่ในสถานการณ์ต่างๆ แล้วพระองค์จะช่วยเราอยู่เสมอ ขอให้เรามีความหวัง อย่าให้เราหมดความหวังกับพระองค์ เพราะว่าพระสัญญาของพระองค์ มีผลกับเราเป็นจริงอยู่เสมอ เอเมนไหมครับ เรา ควรที่จะรอคอยและเพลิดเพลิน มีความสุขอยู่ในความหวังที่พระองค์จะประทานให้กับเรา เราวางใจในพระองค์ตลอดเวลา จงวางใจ ในใจของเรา คาดหวังของเราอยู่กับพระองค์ เพราะว่าพระองค์ทรงเป็นโล่กำบัง พระองค์ทรงเป็นที่ลี้ภัยของเรา พระองค์เป็น ป้อมปราการให้กับเรา เอเมนไหมครับ วันนี้ขอให้ทุกคนนั้น จงมีความหวัง รอคอยความหวังที่พระองค์จะประทานให้กับเรา วางใจในพระองค์ เอเมนนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่าน ให้ได้รับความหวัง ที่ต้องการ ด้วยการ วางใจในพระองค์ เชื่อและปฏิบัติตามพระวจนะของพระองค์ วันนี้ผมอาจารย์กิติศักดิ์นันทศิริรัตน์ ศิษยาภิบาลคริสตจักร AMEN NONG SAENG จังหวัดสระบุรี ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านครับ ขอให้ทุกคนประสบกับความหวังที่ตั้งไว้ สวัสดีครับ